ก็ด้วยนะครับ เขาก็มาต่อกับ part ที่ ห้าหรือไม่ก็สี่ เออห้าห้าใช่ห้า ตัวนี้นะเชื่อมยังดู โอเคตัวนี้เชื่อมแล้ว ตัวนี้ก็ยังไม่เชื่อมสิ ลองเชื่อมเขาเถอะ เชื่อมก็อุ้ย น้อยเขาขอโทษ น้อยเขาขอโทษ โอเค เดี๋ยว มันทำไมตรงนี้มันให้เสร็จอัน เดี๋ยว อืมตัวนี้มันอันนี้ให้ที่เหรอ เอ้ย ดูว่าตัวนี้มันจะแบบ ไม่ค่อย น่าจะเร็ว เฮ้ยไม่เร็วดิ เออทางลงมาแล้วเพื่อ วันนี้นะครับเราจะไป ตัวเปล่านะฮะ ไม่ต้องติดอะไรไปเลย เพราะของอันนั้นเก็บหมดแล้ว หรือไปสำรวจตรงนี้กันนู่น ที่เป็นรู ไปดูกัน มันก็อยู่ไกลนะ เฮ้ย มีอะไรไหมโอเคไม่มีนะ เฮ้ยบล็อกแสง สบายเลยตรงเนี้ย นี่ ได้ทางขึ้นแล้ว นี่ กลับบ้านกัน ตุ๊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 รุน อยากจะ บอกสิบอก ตรงนี้ เลือด เลือดน้อยแล้วตรงนี้ นี่ สิบ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดนะฮะ สองสาม เจ็ด สิบโอ้ตัวนี้ ไปแล้วครับอุ้ย ลาลาลา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หาลาครับ มีพอหนึ่งแล้วครับนี่ใส่ให้มันได้ครับ เอาไม้มาแปะก่อน นี่ครับเอาไม้แปะก้อนนะครับ หมดเวลาครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ครับหลายคนก็น่าจะรู้แหละ หาเราก่อน กดค้างครับ เราจะเห็นนะครับว่า ไม่ชอบตีลา จังเลย นะครับแล้วกดรูปกล่องครับมันจะมีช่องเก็บของที่ลา ตอนนี้อยากได้อาหารให้ลากินมากเลย มีอะไรบ้างวะที่ ที่ทำฟาร์มแครอท เออข้าวไง เออใช่หนึ่งสอง สอง เดี๋ยวไปทำฟาร์มกัน หาที่มาเหมาะทำฟาร์มดีกว่า เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มกัน ต้องมีดินด้วยนะ ไม่มีดินนะทำไม่ได้นะฮะ อืม ขอดินตรงนี้หน่อยดีกว่า ขอดินตรงนี้หน่อย ขอดินหน่อยสิ ขอดินหน่อยสิ อืม จุ๊บ นี่ ต้องคืนตรงนี้ก่อนนะฮะ ไม่นั้นนะ มันจะร่วง ดินตรงอื่นก็มี ใช่ไหมใช่ เรา เอาดินไปเยอะๆครับ เดี๋ยวผมขอบอกว่าเอาดินออกก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกัน เฮ้ยเหนื่อยมากเลยครับ ที่ขุดพังเลย สองอันนะ ย้ำว่าสองอัน สองอัน พอละ สองชุดกว่านะ สองชุดสามสิบห้า ทูสิ นี่ งั้นขุด เอาพวกนี้ออกด้วย ขาวๆข้างล่างเนี่ย เอาให้มันได้สี่พอดีเลย หนึ่งสองสาม สี่ นี่ นี่ผมผมขอเงียบไปนิดนึงนะ ถ้าเกิดผมเงียบก็ขอไปด้วยครับ เพราะเป็นผมแบบอยู่ที่บ้านนี่แบบกูอยู่คนเดียว ไม่มีอะไร นี่ไงเล่นเงี้ยก็ ชอบ แบบว่าไม่ค่อยชอบคุย แต่ว่าอยู่บ้านคนเดียวก็ ส่วนใหญ่จะดูแต่ YouTube นะครับ ดู YouTube ที่เขาสตรีมสดกันน่ะ ใครจะให้พี่ไปให้ใครจะให้ผมไปเล่นอะไร ก็ ก็คอมเมนต์มานะครับ แต่วันไหนคอมผมได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะมา กินปากเผือพูดเฉย นี่ นี่ นะครับ บูชายันนะ อุกกะอุกกะ มันไม่ได้กินของ บูชายัน อืม อืม อืมไถนา ไถนา ทำไมต้องกระโดดด้วย อืม อืมอ่าน น้ำสลิม เข้ามาเดี๋ยวนี้ อืม ปลูกไว้ก่อนเลยสี่อัน นี่ นี่นี่ ผมโตไวเดอร์ มันมีอะไรบ้าง ไม่มีเหล็ก ถ้ามีเหล็กนะครับ ดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง อยากได้ของเพชรเนี่ย ถ้าเจอหมู่บ้าน เอ็ม ซี จะเรื่องอะไรแบบว่า จะแบบว่าโอ้โหดีใจมาก นี่ไม่อยากได้อะไรนอกจาก ม้านะครับ ม้านี่หายากสุด มันเป็นโชคเลยนะ ที่มันเกิดมา ทำไมมันดวงดีอย่างนี้ อยู่ดีๆก็เกิดมา ตอนที่ผมสำรวจเนี่ย ว่ามันมี ว่าม้ามันมี เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่รู้ผมจะไม่ได้นะ นั้นนะครับ เพื่อนผมมันเข้ามาเล่นนะฮะ แต่ผมไม่ได้อัดไง ผมก็ปล่อยก่อนใช่ไหม มันเสียค่าลูกม้าของผมครับ ตัวหนึ่ง หายเลย โหเตือนมันไม่ทัน ผมก็อัดคลิปที่หลังอย่าตี นะครับ แล้วก็ตกเลยแล้วทีนี้ผมก็ อันนี้เลยปิด ปิดเน็ตในเครื่องโทรศัพท์ผมเนี่ยนี่แหละ อุ้ยเสียงลาย ขอโทษด้วยครับถ้าเกิดมีเสียงอะไรเข้ามารบกวน อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็ ใครอยากจะถามอะไรก็ ถามมาหน่อยได้นะครับ ถามมา ในไลน์เลยครับ มันจะมีวิดีโอ เดี๋ยวจะผมทิ้งไว้ให้ ในการีน่าหรือไลน์ก็ได้ครับส่วนใหญ่ผมจะ เปิดไลน์ทิ้งไว้นะครับพอเวลามีอะไรก็เด้งขึ้นมาครับ ใครอยากจะนี่ ใครอยากจะได้ไลน์ผมก็ใต้คลิปแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย